หวัดดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้พบกับช็อตเด็ดโบราณอีกแล้วนะครับ ฝากกดถูกใจกดติดตามด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับช็อตเด็ดโบราณเด็ดสมชื่อแน่นอนครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลามาพบองค์แรกเลยดีกว่าครับ สมมติว่าพี่จะปิดบอกผมด้วยนะ อี พี ไหนองค์ที่เท่าไหร่และราคาเท่าไหร่นะครับ และอีกอย่างหนึ่งสมมุติถ้าผมไม่ได้รับโทรโทรศัพท์อ่ะคือผมหลับนะครับคือผมผมต้องทำงานด้วยเดี๋ยวผมจะโทรโทรกลับเองนะครับ พอวงแรกเลยเป็นเนื้อว่านนะพี่ พี่ดูเนื้อว่านตรงนี้ครับ โคตรสวยอะพี่ พี่ดูเส้นคอ แท้ตาเปล่าเลยนะพี่ แล้วผ้าร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ แท้ดูง่ายนะพี่ องค์นี้ขอสองพันเจ็ดครับพี่ ผ้าร้อยเปอร์เซ็นต์นะพี่ คือพระสภาพร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ต่อไปครับเป็นหลวงปู่ทวดหล่อวัดนะพี่องค์นี้เป็นปีศูนย์ห้าหล่อวัดนะครับ เป็นเนื้อเหลืองนะพี่ อาจจะผ่านการใช้มาสักนิดนะครับแต่ว่า พี่ดูหน้าดูตาดูความแห้งครับ ตะไบกลืนไปหมดแล้วพี่ พี่ดูหน้าดูตาท่านครับ องค์นี้ขอสองพันสองครับ ต่อไปครับ องค์นี้เป็นเนื้อแดงนะพี่ แต่อาจจะผ่านการใช้มาสักนิดนะครับ แต่พี่ดูธรรมชาติดูความเก่าดูฝุ่นครับ แท้ดูง่ายนะพี่ เป็นออกเนื้อทองแดงเถื่อนเลยนะพี่ พี่ดูความเก่าดูธรรมชาติครับ แท้ดูง่ายนะครับ องค์นี้ขอสองพันสามครับ ต่อไปครับเป็นเตารีดอีกนะพี่ พี่ดูองค์นี้ครับดูดินเบ้า ดูหน้าดูตาท่านครับ พี่ดูหัวเรือกระดกครับรอยตะไบกลืนไปหมดแล้วนะพี่ แล้วดูด้านหลังครับ ช่อด้านล่างครับ ดินเบ้า ดูเม็ดเดือดครับ ดูความเก่าความแห้งองค์นี้ขอสองพันห้าพี่ ต่อไปครับ เป็นอุปคุตนะพี่ ออกเนื้อสำริดนะพี่พี่ดูหน้าดูตาท่านครับ เป็นเนื้อสำริดถือบัวนะครับ พระแท้ดูง่ายนะครับ พี่ดูนี่อุดสะโพกด้วยนะ ถ้าอุดสะโพกนี่คือส่วนมากพระกิ่งนี่จะ เป็นสองสี่กว่านะครับ แล้วพระโคตรสวยอะพี่ ไม่มีรอยประกบนะครับ ปั้นทีละองค์ครับ องค์นี้ขอสองพันหกครับ ต่อไปครับ เป็นเตารีดองค์นี้เนื้อเหลืองนะพี่ พี่ดูหน้าดูตาท่านนะครับ ดูเม็ดเดือด นี่มีเส้นสลากด้วยครับ รอยเก็บตะไบชัดเจนครับ องค์นี้ขอสองพันสามครับ ต่อไป เป็นหลวงพ่อไป สองสี่เจ็ดแปดนะพี่ พี่ดูรอยประกบนะครับ พระบางนะครับ หลวงพ่อไปนี่ขอสองพันเจ็ดครับ ต่อไปครับเป็นเตารีดนะพี่ องค์นี้จะออกเนื้อนวะเลยนะครับ โอ้หรือว่าเนื้อทองแดงครับพี่ แต่พระโคตรสวยอะพี่ พี่ดูหน้าดูตาท่านครับ ดูบัว แล้วพี่ดูด้านหลังครับ พระแท้ดูง่ายนะครับ พี่ดูรอยช่อด้านล่าง ชัดเจนนะครับ องค์นี้ขอสองพันแปดครับ ต่อไปครับเป็นพระกิ่งไม่ทราบที่นะพี่ แต่กิ่งหน้าตาอย่างนี้พี่หาที่ดูนะครับ เก่ากึกอะ พี่ดูหน้าดูตาดู ดูพิมพ์ดูทรงครับ กิ่งเก่าร้อยเปอร์เซ็นต์นะพี่ ไม่มีรอยจานนะพวกนี้ แต่พี่ดูความเก่าดูธรรมชาติ กิ่งดังนะครับ องค์นี้ขอสองพันหกครับ ต่อไปครับ องค์นี้เหมือนกันเป็นพระกิ่งที่ไหนไม่รู้พี่ แล้วพี่ดูเนื้อดูธรรมชาติดูหน้าดูตาท่านครับ คือพี่ไม่ต้องกลัวคือพระกิ่งนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนครับ พระอื่นๆก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับสมมุติถ้าไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างนี้ผมไม่เอามาแน่นอนไม่เอามาเด็ดขาดนะครับ ไม่เอามาลงคลิปเลยนะครับ สมมุติถ้าผมเอาของไม่ดีมาขายพี่ คือ อันดับแรกเลยคือ คนซื้อแช่งแน่ครับ ว่ามันหลอกขายพระเก๊กูแน่เลยเนี่ยอะไรอย่างเนี้ยครับ คือผมคัดแต่ของดีๆมาดีกว่าครับ พวกพี่ก็ดูกันออกนะครับ นี่ กิ่งหุดใหญ่นะพี่ โคตรสวยอะพี่ องค์นี้ขอสองพันเจ็ดครับ ต่อไปครับ เป็นหลวงพ่อแก้วนะพี่ลงรักถักเชือกนะครับ พี่ดู ดูรอยเชือกดูใยเชือกครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะพี่ พี่ดูเชือกครับยุ่ยหมดแล้วครับ แล้วแท้ดูง่ายนะพี่ เก่ากึกอะ แล้วลงรักแดงด้วยนะครับ หลวงพ่อแก้วนี่ขอสองพันแปดครับ ต่อไปครับเป็นปู่ทวดเตารีดครับ พี่ดูหน้าดูตาท่านครับ หัวเรือกระดกนะครับ ชัดเจนนะ ดูด้านหลังครับ รอยตะไบกลืนไปหมดแล้วพี่ พี่ดูรอยหักช่อครับ องค์นี้ขอสองพันห้าครับ ต่อไปครับ เป็นเตารีดดีครับ องค์นี้ออกเนื้อสำริดเลยนะพี่ แล้วพี่ดูผิวแห้งนะ ผิวแห้งผิวเก่านะครับ พี่ดูออกเหมือนเนื้อสำริดเลยครับ พี่ดูหน้าดูตาท่านนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นเนื้อสำริดนะพี่ อาจจะผ่านการใช้สักนิดนะแต่ว่า ดูดินเบ้าครับ องค์นี้ขอสองพันสี่ครับ ต่อไปครับ เป็นเหรียญหัวโตครับ แต่องค์นี้ผ่านสมรภูมิรบมาเยอะน่าจะนะครับ เพราะอาจจะสึกนิดนึงนะครับ แต่ดูง่ายนะพี่ พี่ดูตาลึกแท้ดูง่ายนะครับ ผมว่า องค์นี้ขอสองพันหกครับ ต่อไปครับ เป็นเตารีดอยู่ในเลี่ยมเงินเก่านะพี่ พี่ดูเลี่ยมเงินนะครับ เลี่ยมเงินอย่างนี้ต้องมีเท่าไหร่ครับ ต้องมีเป็นพันไหมพี่ ถ้าเลี่ยมเงินอย่างนี้ครับ แล้วพี่ดูหน้าดูตาท่านนะครับ ดูความเก่าความแห้งดูดินเบ้ายังติดอยู่เลยอะพี่ แล้วเนื้อเก่าเนื้อแห้งนะครับ แล้วพี่ดูด้านหลังรอยตะไบกลืนไปหมดแล้วครับ องค์นี้ขอสองพันแปดครับ ผมว่าแค่เลี่ยมเงินก็น่าจะคุ้มนะครับ และมาพ่อองค์สุดท้ายครับ เป็นปู่ทวดพิมพ์บีนะพี่ ทีแรกผมจะแกะนะครับ ผมแกะอวงแล้ว ทีนี้เสร็จผมว่าผมมาแกะในคลิปดีกว่า เดี๋ยวพวกพี่ไม่เชื่อกันว่าผมได้มาตามบ้านเลย คือเขาใส่กรอบเลี่ยมไว้นะครับ ใส่กรอบเขาบอกเขาแขวนไม่กี่รอบทีนะครับ แต่พี่ดูพระ ดูคราบตะกันครับ ดูดินเบ้า ผ้าสวยนะพี่ เป็นพิมพ์บี ปีสองพันห้าร้อยนะครับ เออ สองพันห้าร้อยศูนย์ห้า เป็นพิมพ์บีนะพี่ แล้วพี่ดูเนื้อหา ดูธรรมชาติ ความเก่าความแห้งครับ แท้ดูง่ายเลยนะ หนาด้วยนะ พิมพ์บีนะองค์นี้ องค์นี้ได้พระสวยนะครับ องค์นี้ขอสามพันสี่ครับ อาจจะมีราคานิดนึงนะองค์นี้ คือผมไป นี่มาเลยกว่าจะได้มาองค์นี้ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าพวกพี่สนใจก็โทรหาผมได้เลยครับ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สี่ ครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ